สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง NT Life in Italy นะคะคุณอยู่กับมนุษย์สะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะเมนูอยู่สะพานริอันโตนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชม ตลาดยามเช้านะคะ ตลาดสดนะคะที่เมืองเวนิสกันนะคะ ซึ่งตลาดนี้เนี่ยก็ตั้งอยู่แถวแถวสะพานริอันโตเลยนะคะนี่ค่ะมนุษย์เดินอยู่กลางสะพานนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูตลาดสดกันนะคะว่าที่นี่ มีอะไรขายกันบ้างนะคะ มีปลา มีอะไรมากมายขนาดไหนนะคะ ก็เอามันว่าเป็นว่ามาติดตามได้กันในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปถึงตลาดปลานะคะ มนุษย์ขออนุญาตแนะนำนิดหนึ่งนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับใครที่มี plan มาเที่ยวเวนิสนะคะแล้วก็อยากหาคนพาทัวร์พาเที่ยวหาคนถ่ายภาพนะคะ เพื่อนๆสามารถติดต่อมนุษย์ได้นะคะ ที่ Line BKK Venezia นะคะ มนุษย์ก็รับพาเที่ยวรับถ่ายภาพที่เมืองเวนิสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทั่วอิตาลีเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มขยายนะคะ ไปแถวสวิตบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วแต่ plan ของทุกคนเลยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ในเป็นช่วงยามเช้านะคะ มนุษย์พาเพื่อนๆมาดูนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีเรือขนส่งสินค้าต่างๆนะคะ มาขึ้นมาโหลดกันแถวๆนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นวิว จุดไฮไลท์ที่ถ่ายรูปกับสะพานเรียนโตด้วยนะคะ ทุกคน ตอนเช้าก็จะพามาดูนะคะ บรรยากาศนะคะต่างๆ ส่วนโซนนี้ก็จะมีร้านนะคะ นั่งดื่มชิลๆนะคะ ชมวิวไปพลางๆนะคะ สวยงามค่ะ ทุกอย่างนะคะในเวนิสก็ใช้เรือนะคะ เป็นหลักเลยนะคะ ขึ้นลงส่งของสินค้าต่างๆนี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นท่านะคะ ขึ้นสินค้านะคะ นี่ ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ ว่าสินค้าบางอย่างในเวนิสค่อนข้างที่จะราคาสูงนะคะ เนื่องจากว่า ค่าใช้จ่ายในการขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวเวนิสนะคะ โอเค เดินกันต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวตลาดปลากันนะคะ ตลาดปลาที่มีชื่อเสียงค่ะทุกคน นะคะ ก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่มากๆนะคะ เดินจากสะพานเรียนโตนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีก็ถึงสะพานปลาแล้วนะคะทุกคน ก่อนจะถึงตลาดนะคะ ก็มีร้านรวง <laughs> เยอะแยะมากมายเลยนะคะ หมวกเหมิกโอ้โห ละลานตานะคะ หลายคนมาเที่ยวเวนิสอยากถ่ายรูปนะคะ มีหมวกมี prop สวยๆนะคะ ก็ทำให้ภาพ ดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ ตลาดอยู่ข้างหลัง นี่นะคะ ส่วนโซนนี้เนี่ยเป็นตลาดผักนะคะ แต่ว่าโซนนี้น่าจะปิดอยู่นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันก็จะเป็นในช่วงของไปวาเคชั่นบ้างอะไรบ้างนะคะ ของที่ อิตาลีนะคะ มีโซนผักก็จะอยู่ด้านหน้าของมนุษย์นุช นู่น โอเค ไปค่ะ ตามมาดูกัน นี่ค่ะถึงแล้ว โซนผักผลไม้ <laughs> โซนผักผลไม้ค่ะทุกคน ผลไม้ช่วงนี้มีลิ้นจี่ <laughs> โอ้ยตายแล้ว <laughs> มีเชอรี่ค่ะทุกคน ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนขึ้นขยะนะคะขยะก็จะแยกประเภทนะคะไปเป็นพวกขยะพลาสติกหรือว่าคาร์กระดาษนะคะ แล้วก็ขวดแก้วต่างๆนะคะ ก็จะมีเรือมารับนะคะทุกคน นี่ค่ะคนนี้ก็จะมีขึ้นสินค้า อยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ วันนี้จะมีตลาดปลาอะไรบ้าง <coughs> ร้านค่อนข้างที่จะยังวางลงไม่ครบกันนะคะทุกคน ถือว่าน้อยอะวันเนี้ย ปกติจะคึกคักกว่านี้นะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะตลาดปลาของเรานะคะ ซึ่งก็มีอาหารทะเลสดๆมากมายเลยทีเดียวนะหอยแมงภู่หอยวองโกเล่นะคะทุกคน เนื้อปลาสดๆ กุ้งหอยปูปลา โอ้โหละลานตามากๆนะคะ เยอะแยะมากๆ นี่ค่ะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ พวกอาหารทะเลพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะคะทุกคน นี่ค่ะ โดยเฉพาะใครที่อยู่บ้านเป็นB&B นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาหาซื้อเลือกซื้อนะคะ ไปทำกับข้าวทานกันได้นะคะ โอ้โห เยอะแยะ นี่เจอทีวีด้วย <laughs> มีคนถ่ายทีวีนะคะ เราก็มาถ่ายเหมือนกัน <laughs> โอเคอะมาดูกันยังโซนนี้ต่อนะคะ มันจะมี2โซนค่ะทุกคน แต่จริงๆวันนี้ตลาดน้อยมากเลยนะ ปกติก็จะแบบอยู่แถวเรียงรายฝั่งนี้ด้วยฝั่งนู้นด้วยนะคะ ก็วันนี้น้อยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราแอบมาดูราคาบ้างส่องราคากันนิดนึงนะคะ ว่าเป็นประมาณไหนเอาอะไรดี เลือกอะไรดีที่เรารู้จักกันแล้วก็แล้วกันเนาะปลาหมึกโลละ22ยูโรนะคะปลาหมึกกล้วยแบบบ้านเรานะคะทุกคน22ยูโรคูณ40ค่ะประมาณนี้นะคะให้เห็นภาพเนาะว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะเป็นกุ้งค่ะทุกคนกุ้งแดงนะคะ โลละ18นะคะทุกคน อันนี้ก็คาเพซานเต้ก็จะเป็นหอยเชลล์นะคะทุกคนโลละ12ค่ะ ซึ่งที่นี่เขาจะแกะทำความสะอาดให้เราด้วยนะคะ ส่วนปลาหมึกนี่ก็โลละ18ค่ะทุกคนนี่แม่นุชชอบมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้ เอามาต้มแล้วก็ทำเป็นสลัดอิตาลีนะคะ อร่อย อันนี้ปลาเมรุโซนะคะ โลละ20ค่ะทุกคนโหปลาสดๆค่ะทุกคน บอกเลยนะคะ สดๆ โอ้โห ดีงามมากๆนะคะ นี่ค่ะ โอ้มาดูทางนี้ค่ะทุกคน ปลาตัวใหญ่มาก มือแม่นุชแบบเล็กนิดเดียวไปเลยอะโอ้โหปลา อะไรวะเนี่ย ตัวใหญ่จริงๆค่ะทุกคน มีหอย หอยนางรมนะคะ นี่ค่ะทุกคน อาหารทะเล นะคะ บอกเลยเวนิสนี่คือ แม่นุชอยู่ที่เวนิสได้เพราะอาหารทะเลเลยนะคะ นี่ค่ะมีปูม้าด้วยนะคะทุกคน ปูม้าไม่รู้โลเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ที่อิตาลีเขาเรียกว่า granchio blu นะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่เขากำลังทำปลากันอยู่นะคะ แล่ปลาค่ะทุกคน ว้าว โอ้โห สุดยอด ส่วนอันนี้ปลาประมาณบรันซีนี่นะคะ บรันซีนี่โลละ18ค่ะทุกคน 18คูณ40ไปนะคะ โอ้โห สุดยอด นี่ สุดยอด และนี่นะคะก็เป็นตลาดปลานะคะ ที่เมืองเวนิสนะคะ ทุกคนวันนี้เนี่ยตลาดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็พอมีตลาดให้เราดูบ้างนะคะ ปกติก็จะเยอะกว่านี้นะคะ ทุกคนวันนี้ก็พอนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันพอเป็นกระแสเป็นน้ำจิ้มนะคะ พอให้เห็นไอเดียเนาะบางทีแบบมาเวนิสแล้วแบบเฮ้ยอยากทานอาหารทะเล เพราะบางคนเนี่ยมาจากเมืองอย่างเช่นเยอรมันออสเตรียนะคะ ก็ไม่มีทะเลเนาะแล้วอยากทานอาหารทะเลสดๆนะคะพอเรามาเวนิสแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะลองจองเป็นแบบที่พัก B&B ดูนะคะ ก็สามารถที่จะทำอาหารได้นะคะ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมานู่นนี่นั่นนะคะ ก็เรียกได้ว่าแซ่บเหลือหลายนะคะ พอที่จะหายคิดถึงนะคะซีฟู้ดไปได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะมนุษย์ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง NT Life in Italy ให้มนุษย์ด้วยนะคะ มนุษย์ก็เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ใน เมืองเวนิสนะคะ แล้วก็รับพาทัวร์พาเที่ยวรับถ่ายภาพนะคะ เพื่อนๆสามารถติดต่อมนุษย์ได้ที่ Line BKK Venezia ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ ต้องไปทำงานแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ บ๊ายบายค่ะ